ช่วงนี้พูดคุยกันครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มีคำชี้แจงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่บอกว่ากฎหมายฟ้องชู้เนี่ยที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2นะครับบอกว่ากฎหมายตรงนี้เนี่ย ขัดต่อรัฐธรรมนูญทำให้ทุกคนก็ สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเนี่ยถึงขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
การฟ้องชู้นี่มันเป็นสิทธิอันชอบธรรมของคู่สมรสใช่หรือไม่
อือฮึ
แล้วเหตุผลอะไรผู้ตรวจการแผ่นดินถึงไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเห็นเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันครับพูดคุยกับพันตำรวจโทกีรป กฤตธีรานนท์ฮะเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณนฤนาถแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านเลขาคะพูดถึงเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญสักหน่อยค่ะเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับก็สืบเนื่องจากมีผู้ที่เขายื่นเรื่องร้องเรียนเขาให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็ยื่นเรื่องร้องเรียนมาถึงผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับโดยเขาร้องเรียนว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา1523วรรค2นะครับ ที่ มีการบัญญัติว่า สามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภรรยา ไปในทำนองชู้สาวก็ได้
ค่ะ
ครับ
และ ภรรยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผย เพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวก็ได้นะครับ
ฮะ
ซึ่งตัวผู้ร้องเรียนเนี่ย เขาเห็นว่ากฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตราเนี้ย มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ในมาตรา25 27วรรค1วรรค2และวรรค
ครับ
3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยื่นเรื่องขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา231อนุมาตรา1นะครับคือให้ เสนอเรื่องนะครับพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพื่อวินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา1523วรรค2เนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ มาตรา27วรรค1ถึงวรรค3หรือไม่นะครับ
ครับ ครับช่วยลงรายละเอียดนิดนึงครับว่าความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่เท่าเทียมกันตรงไหนครับ
ซึ่งเรื่อง ครับก่อนอื่นนะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่ากรณีนี้อยู่ใน หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่นะครับ
ครับ
เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเป็นบทบัญญัติของกฎหมายตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา231อนุมาตรา
ครับ
1นะครับซึ่งเป็นวัตถุแห่งคดีที่เป็นบทบัญญัติในระดับกฎหมายที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะสามารถ ยื่นเรื่องนะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงรับไว้พิจารณานะครับ
ฮะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เลยมาพิจารณานะครับก่อนอื่นผู้ตรวจการแผ่นดินก็ต้องมาพิจารณาว่าที่บอกว่ากฎหมายขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขัดยังไงเราก็ต้องเอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวตั้งนะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา27นะครับ วรรคหนึ่งเนี่ยเขาบัญญัติว่า บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายนะครับ แล้วก็มีสิทธิและเสรีภาพ และก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ก็คือคนทุกคน อาจจะต้อง มีสิทธิและเสรีภาพและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
ครับ
ค่ะ
วรรคสองเขาบัญญัติว่า ชายและหญิงเนี่ย ต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ฮะ
นะครับวรรคสามเนี่ยบัญญัติว่าการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าจะด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องของถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษา เพศหรือเหตุอื่นใดก็แล้วแต่เนี่ยรัฐธรรมนูญบอกว่าจะกระทำไม่ได้ นะฮะซึ่งบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี้ย มันเป็นการรับรองความเสมอภาคระหว่างบุคคล นะครับที่จะให้มีสิทธิ และเสรีภาพแล้วก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง
ครับ
นะครับแล้วก็ห้ามการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลโดยไม่เป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเรื่องใดๆ นะครับซึ่งหลักเนี้ยมันก็เป็นไปตามหลักที่มี การวางไว้ก็คือ การปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญเหมือนกันเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ อืม
แล้วก็จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญแตกต่างกันเนี่ย ให้แตกต่างกันไปตามลักษณะของเรื่องนั้นๆอันนี้ก็คือเป็นหลักการที่รัฐธรรมนูญ กำหนดไว้
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยต้องมามองดูว่าอ้าว แล้วประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2เนี่ย ที่บัญญัติไว้ดังกล่าวเนี่ยที่ผมได้เกริ่นนำไว้ในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะขัดกับรัฐธรรมนูญที่กล่าวหรือไม่
อา ครับ
นะฮะเราก็มาพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่า บทบัญญัติของประมวลกฎหมายแพ่ง ที่กล่าวกันเนี่ย เป็นเรื่องของสิทธิในการเรียกร้องค่าทดแทน แล้วก็เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ในการเรียกค่าทดแทนผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสของตน นะฮะแต่ว่าได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการเรียกค่าทดแทนเอาไว้เนี่ยแตกต่างกันระหว่างสามีและภรรยา
ครับ ฮะ
นะครับก็คือว่าปแพ่งมาตราดังกล่าววรรคดังกล่าวนะครับได้กำหนดให้สามีเนี่ย สามารถที่จะเรียกร้องค่าทดแทน จากผู้ที่ล่วงเกินภริยาของตน นะครับซึ่งผู้ที่ล่วงเกินนั้นเนี่ย อาจจะเป็นบุคคลเพศใดก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ต้องพิจารณาว่า ภรรยาจะสมัครใจหรือไม่สามีเรียกค่าทดแทนได้เลยไม่ว่าภรรยาจะสมัครหรือไม่สมัครใจ
ฮะ ครับ
แล้วก็ เป็นการกระทำที่นะ จะต้องเป็นไปด้วยความ จะยินยอมมีสัมพันธ์กันหรือไม่นะฮะ ก็ไม่เป็นไร นะฮะ
อืม
คือหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยผมขออนุญาตนิดหนึ่งพอดีสับสนไปหน่อยคือประเด็นที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำจะต้องเปิดเผย
ครับ ครับ
นะฮะหรือไม่ก็ได้จะเปิดเผยหรือไม่ก็ได้อันนี้กรณีที่สามีจะร้อง เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่มาล่วงเกินภรรยาตน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องกระทำโดยเปิดเผยก็ได้นะครับ
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ภรรยาจะเรียกค่าทดแทน จากผู้ที่มายุ่งเกี่ยวกับสามีตนเนี่ย ก็เรียกค่าทดแทนได้เฉพาะจากหญิงเท่านั้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ การกระทำที่ภรรยาจะเรียกค่าทดแทนได้เนี่ย นะครับ จะต้อง เป็นการมีความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวโดยเปิดเผยด้วย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ต้องมีความต้องแสดงโดยเปิดเผยด้วย แล้วก็ หญิงนั้นที่มามีความสัมพันธ์กับ ชายเนี่ย ซึ่งเป็นสามีต้องสมัครใจยินยอมมีความสัมพันธ์กันด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการกำหนดสิทธิเรียกร้องค่าทดแทนของภริยาเนี่ย
อืม
ได้น้อยกว่าสิทธิในการเรียกค่าทดแทน ของสามีเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เท่าเทียมกัน
ฮะ
แล้วก็ปัจจุบันมันก็ขัดกับสภาพความเป็นจริง ที่ในปัจจุบันเนี่ย สามีเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ทางชู้สาว นะฮะ กับเพศเดียวกันก็ได้
ครับ
นะฮะหรือจริงๆแล้วเนี่ยสามีอาจจะถูกล่วงละเมิด ทางเพศโดยสามีเองเนี่ย ไม่สมัครใจก็ได้นะครับแต่ถ้าเผื่อในกฎหมายปแพ่งปัจจุบันเนี่ย ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ภรรยาจะไปฟ้องคนอื่นเนี่ยที่มายุ่งเกี่ยวกับสามีตนเนี่ยต้อง นะฮะ ต้องสมัครใจเท่านั้น
โอ้ครับ
นะฮะเนี่ยไอ้เรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ เรามองว่ามันยัง มีลักษณะที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ขัดกับ พฤติกรรมโดยปกติของความชุมพันธ์ทางชู้สาวนะครับที่มักจะมีพฤติกรรมที่
ครับ
ลักลอบนะครับปกปิดการกระทำ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย จึงมองว่าการที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ในมาตราดังกล่าววรรคดังกล่าวเนี่ย เป็นการปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญเหมือนกันเนี่ย ไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
นะจึงเป็นการดำเนินการที่ ไม่สอดคล้องกับหลักความเสมอภาคนะครับ แล้วก็ไม่สอดคล้อง กับการห้าม ในการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเพราะความแตกต่างทางเพศ นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีความเห็นว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 1523 วรรค 2เนี่ย นะครับขัดกับรัฐธรรมนูญ มาตรา 27 วรรค 1 วรรค 2 แล้วก็วรรค 3นะครับก็เลย
ครับ
มีคำวินิจฉัยให้เสนอเรื่องนะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับตาม หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในมาตรา 23 อนุมาตรา 1 ตามกฎหมายของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ
ครับก็เท่ากับว่าเงื่อนไขในการเรียกค่าทดแทนจากผู้ที่ล่วงละเมิดเนี่ยคู่สมรสเราเนี่ยของชายเนี่ยจะง่ายกว่าผู้หญิงใช่ไหมฮะของผู้หญิงเนี่ยเวลาจะฟ้อง
ใช่ครับ
เกี่ยวกับชู้หรือว่าคนที่มาล่วงละเมิดทีเนี่ยปัญหาเยอะเหมือนกันเพราะว่าต้องเปิดเผยเท่านั้นแล้วก็การเปิดเผยเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเปิดเผยว่าคนนี้เป็นมีความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้เป็นเรื่องยากพิสูจน์กันยากก็เท่ากับว่าเรื่องของการปฏิบัติระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงสามีภรรยาเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายจากชู้เนี่ยก็คือว่าณวันนี้ไม่มีความเท่าเทียมกันทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็พยายามจะสร้างบรรทัดฐานให้เท่าเทียมกันด้วยการยื่นคำร้องไปยังศาลใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ครับ พอเป็นแบบนี้แล้วครับพอเป็นแบบนี้แล้วครับสิ่งที่ทุกคนจับตามองบอกว่าเมื่อเกิดความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นแล้วหลังจาก360วันนับแต่
เรื่องนี้
ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมาสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยท่านว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็มี การลักษณะของการที่จะ ทำให้เพศหญิงและเพศชายเนี่ย สามารถที่จะเรียกค่าทดแทน
ครับ
จากคนที่มายุ่งเกี่ยวกับคู่สมรสของตนเนี่ย
ครับ
ได้อย่างทัดเทียมกันไม่ว่าจะเป็น เพศใดก็ตามที่มายุ่งเกี่ยวกับคู่สมรสของตนเนี่ยก็สามารถฟ้องได้
ฮะ
แล้วก็ ไม่ว่าที่มายุ่งเนี่ยจะสมัครใจหรือไม่สมัครใจนะครับถ้าเห็นว่าได้รับความเสียหายเนี่ยก็ฟ้องได้ แล้วก็ถ้า มันจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยนะก็ฟ้องได้ทำให้การที่จะเรียกค่าทดแทนเนี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งเพศชายเพศหญิงที่เราเรียกกันว่าคู่สมรสเนี่ย
ฮะ
นะก็จะทำได้อย่างทัดเทียมกัน แล้วก็สามารถที่จะรักษาสังคมนะครับในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยในปัจจุบันในเรื่องคือในเรื่องของหลักศีลธรรมนะฮะ
ฮะ
เราก็ พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรรักษาในเรื่องของความเป็นผัวเดียวเมียเดียวนะครับ
ครับ
ในการที่จะอยู่ด้วยกันทำให้ครอบครัวมีความสุข
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะมี ไม่ว่าจะสามีหรือภรรยาไปนอกใจไปยุ่งเกี่ยวกับ คนอื่นเนี่ยบุคคลที่สามเนี่ยก็ดูเราดูทุกคนมันเป็นหลักทางธรรมชาติอยู่แล้วที่ว่า
ฮะ
มันน่าจะก่อให้เกิดความ เดือดร้อนแล้วก็ ก่อให้เกิดความ ไม่เหมาะไม่สมนะครับในครอบครัวก็จะเกิดการแตกแยกนะครับเราก็พยายามช่วยกัน
ครับ
จรรโลงในเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงกฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะวางกรอบนะครับทางศีลธรรม ในการที่จะให้คนเนี่ย เดินอยู่ใน หลักของศีลธรรมที่ดีนะเพราะฉะนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในส่วนนี้ก็เป็นการเปิดกว้างนะครับให้ภรรยาเนี่ย นะซึ่งนะครับก็ เป็นที่รับรู้กันว่าเวลามีสามี ไปมีผู้ง่ายไปมีผู้หญิงอื่นหรือไปมี
ครับ
คนอื่นเนี่ยก็เจ็บช้ำนะฮะแล้วจะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกร้องได้เฉพาะผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นแล้วก็ผู้หญิงนั้นต้องเปิดเผยด้วยนะ
ฮะ อา
ถ้าไปแอบแอบกันเนี่ยก็ ทั้งที่เรารู้เนี่ยแต่เขาไม่เปิด
ครับ
ค่ะ
เผยก็เรียกร้องไม่ได้
อืม
เนี่ยตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ
ที่ว่าเราก็ต้องพยายาม ทำให้เท่าเทียมกันนะครับ
ค่ะค่ะท่านเลขาคะนอกจากการดำเนินงานของ ของหน่วยงานนะคะในการ ผลักดันกฎหมายฟ้องชู้ตามเจตนารมณ์เพื่อให้ฟ้องครอบคลุมทุกเพศตามหลักการของกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องไหนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ขับเคลื่อนอยู่บ้างคะที่น่าสนใจตอนนี้ค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับที่ถามนะครับซึ่ง ตอนนี้นะฮะที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับอันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ
ปัญหาเรื่องมลภาวะต่างๆปัญหาเรื่อง climate change นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะเราก็จะเห็นได้จากการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า สภาพอากาศต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแล้วก็ สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดเป็นผลกระทบที่มาจากการประกอบการ ของมนุษย์เราเองเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของอุตสาหกรรม ขนาดใหญ่ที่ สร้างมลภาวะแล้วก็ กระทบต่อภูมิอากาศนะครับในเรื่องของ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมในเรื่องของสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรงขยะต่างๆนะครับที่มีการปล่อย สารพิษควันพิษ แล้วก็น้ำเสีย ลงมายังสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมทั้ง ในเรื่องของการที่จะพัฒนาประเทศนะครับแต่ว่าการพัฒนานั้นเนี่ยก็ไปก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนอย่างเช่น การประกอบ เหมืองโพแทสนะครับอย่างนี้เป็นต้นถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ในการที่จะ
ครับ
ใช้นำมาผลิตปุ๋ยนะครับเพื่อให้ต้นทุนทางด้านเกษตรกรรมเนี่ยต่ำลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องศึกษาแล้วก็หาความสมดุลนะครับระหว่างการที่จะมีเป้าหมายในการพัฒนาประเทศนะครับการสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับกับความสูญเสีย นะที่พี่น้องประชาชนจะได้รับสังคมจะได้รับ นะว่าก่อให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องควันพิษมลพิษต่างๆแล้วก็
ค่ะ
ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้เราจะช่วยกันได้อย่างไรผู้ตรวจการแผ่นดินก็รับเรื่องร้องเรียนประเภทนี้แล้วก็ หยิบยกนะครับเรื่องร้องเรียนในลักษณะที่มีผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้หรือผลกระทบต่อประชาชน ในเรื่องเหล่านี้เอามา พิจารณาแล้วก็ได้ทำการแสวงหาข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับในข้อของกฎหมาย ยังมีช่องว่างอะไรที่ ทำให้การควบคุมกำกับดูแลการประกอบการเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมก่อให้เกิด สิ่งรั่วไหลได้นะผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะ พิสูจน์เรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะ แนะนำหรือนำเสนอแนะต่อรัฐบาล ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปิดรูรั่วต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ลดลงหรือไม่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับทางรายการครับขอบคุณท่านเลขามากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพันตำรวจโทกีรป กฤตธีรานนท์นะฮะเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าเรื่องของกฎหมายฟ้องชู้เนี่ยที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะเหตุใดนะฮะนั่นก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ